สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงไฮคูลออกรถใหม่มั่นใจฟิล์มไฮคูล สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะใจกลางเมืองครับไม่ได้มาซื้อกระเป๋าเดินทางไม่ได้มาซื้อรองเท้านะถึงแม้ว่าจะชอบก็ตามเพราะในวันนี้ครับผมมีนัดกับทาง มิลเลนเนียม ออโต้ เพราะเขาจัดกิจกรรม Back on the Track ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมการแสดงรถครั้งแรกนะหลังจากที่มีเหตุการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดกันครับเขาจัดงานนี้นะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะแต่ที่เรามาครั้งนี้เนี่ยเพราะเรามีนัดกับรถคันนี้ครับคือ เจ้ามินิที่เป็น BEV นะหรือมินิไฟฟ้ารุ่นปรับโฉมใหม่หรือรุ่น LCI ของเขานั่นเอง โดยวันนี้นะครับผมมีน้องช้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้ย
น้องช้างเป็น Product Genius ของ Millennium นะครับจะมาแนะนำเจ้ามินิตัวใหม่นี้
สวัสดีครับ ได้เลยครับ
เป็นรถไฟฟ้าเรียกว่า LCI หรือรุ่นปรับโฉมใหม่ ซึ่งจุดเด่นมีเยอะมากๆในความเป็นมินิในรุ่นปรับโฉมใหม่ น่าเสียดายที่วันนี้เนี่ยมีแค่เจ้าไฟฟ้าตัวนี้เพราะรุ่นปรับโฉมใหม่เนี่ยมีทุกลายเลย
ใช่ครับ
มีทุกลายสินค้าของมินิเลยนะครับแต่วันนี้หน้าตาแบบนี้ก็อยู่ในทุกลาย Product ของมินิเช่นกัน
เช่นกันครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Mini BEV นะครับผมหรือว่าเป็น Mini Cooper SE นะครับผม
Mini Cooper SE
แต่สีเดิมเขาจะเป็นสี White Silver
โอเค
ครับผมใน LCI ใหม่นี้ก็จะมีเรื่องของสีที่เพิ่มมาใหม่
ครับ
ซึ่งก็คือสีนี้เลยจะเป็นสี Enigmatic Black นะครับผม
สีนี้นะครับเป็นสีเฉพาะของเจ้า LCI นี้เลยนะเจ้าตัวโมเดลใหม่นี้นะครับต้องเรียกว่าสีนี้เป็นสีพิเศษถ้าออกไปอยู่ในแสงแดดนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเขาบอกว่าเป็นสีดำนะ แต่เราดูอย่างเงี้ยดูในแสงที่เป็นแสงนีออนเป็นสีน้ำเงินมันจะออกเป็นเหลือบไปเหลือบมานะครับตัวนี้เพิ่มอีกกี่ตังค์ครับเนี่ย
เพิ่มอีก 30,000 บาทครับ
30,000 บาทน่าสนใจมากๆเพราะ Mini Cooper SE ตัวนี้นะราคาเดิม
อยู่ที่ 2,290,000 บาท
2,290,000 บาท แต่ถ้าตัวเดียวเพิ่ม 30,000 เจ้ารุ่นใหม่กับรุ่นเดิมเนี่ยถือว่าเปิดตัวมาในราคาเดิมเลย
ใช่ครับ
ในราคาเท่ากับไม่ได้มีการขึ้นเลย
ถูกต้องครับ
แต่มีออปชั่นอะไรที่เพิ่มขึ้นมากๆครับท่านผู้ชมครับ คือต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าใครซื้อรุ่นนี้ฮะต้องบอกว่าคุ้มค่ามาก เพราะคุณจ่ายราคาเดิมนะ แต่เดี๋ยวมาดูครับว่าคุณได้อะไรที่เพิ่มขึ้น แต่ไฟฟ้าเท่าเดิมนะ วิ่งได้เท่าเดิมนะ 230 กิโลไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยอ่ะตัวนี้เสียดายมาก ใช้งานจริงเราเคยขับกันไปแล้ว ใช้งานจริงก็ได้ประมาณ 190 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง อันนั้นคือผมใช้นะ แต่ตามสเปคคือ 234 อยู่แถวๆนั้นนะครับ แต่ใช้งานจริงก็อย่างเนี้ย190 บ้าง 160 บ้างก็แล้วแต่น้ำหนักเท้าของคุณ
ถูกต้อง
แต่มันขับดีมากๆอ่ะเรื่องการขับว่ากันที่หลังเรามาดูในตัว Product ก่อน Product ตัวนี้หน้าตาคล้ายๆเดิมแต่กระจังหน้าใหม่แล้ว
ถูกต้องครับ
นี่ครับท่านผู้ชมดูนี่กระจังหน้าเนาะน้องช้าง
ครับผม
กระจังหน้าเป็นหกเหลี่ยม
ใช่ครับผม
โหนี่เป็นสีดำด้วยอ่ะ <laughs> ตัวเดิมมันจะเป็นสีโครเมียมใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
โหนี่กระจังหน้าสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับ กระจังหน้าสวย
ถ้าเราสังเกตดีๆก็จะแบบลิ้นตรงนี้เขาจะยื่นขึ้นมาเพิ่มจากเดิม
เฮ้ยดูดีจัง ลิ้นเพิ่มด้วย
ครับผม แล้วก็ตรงนี้จะไฟตัดหมอกเขาก็จะหายไป
โอ้เฮ้ย
จะเน้นในเรื่องของ Air Curtain มากขึ้น
อ๋อไฟตัดหมอกหายท่านผู้ชมเพราะตัวนี้ก็ดักลมมา
ถูกต้องครับผม
นะครับมาเป็นม่านลมเข้าที่นี่
ถูกต้อง
ตอนเดิมเนี่ยไฟตัดหมอกอยู่นี่แต่ตอนนี้เนี่ยไฟตัดหมอกทั้งหมดจะมาอยู่บนไฟหน้า
ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นไฟ Adaptive LED เช่นกัน
ตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติและหลบหลีกด้วย
ถูกต้องครับ
เฮ้ยเนี่ยไฟ LED 4 ดวงนะในเนี้ย เฮ้ยเฉียบว่ะเจ๋งมากเลยตัวนี้นะครับและตัวกรอบของไฟหน้าเปลี่ยนรูปแบบด้วยนะเพราะเดิมเนี่ยตัวนี้มันเป็นรมดำข้างในละคือสวยไม่เท่าไหร่ครับแต่เทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยมันดีมากขึ้นมันให้ความทันสมัยมากขึ้นในราคาเดิมซึ่งผมชอบตรงนี้ว่าในราคาเดิมไม่รวมสีนะสีเพิ่มไปก็ว่ากันไปแต่เนี่ยในราคาเดิมโอ้ย นั่นแน่ อันนี้คือดีไซน์หรืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นดีไซน์ครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปรุ่นเดิมสมัย gen แรกเนี่ย
ครับ
ในตัว Cooper S เนี่ยเครื่องก็จะเป็นเครื่อง Supercharge และตัวอินเตอร์เขาจะดักอากาศรับอากาศจากข้างบนพอมา gen ที่2 gen ที่3เนี่ยเขาก็ย้ายพวกอินเตอร์ไปอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ครับ อ่าฮะ
แต่ที่เขายังคงเอกลักษณ์ไว้นี้เพื่อให้คนเห็นว่าแบบคันนี้คือตัวแรง
อ่า อ่า
เป็นแบบรหัส S ตัวแรง
แต่ในเรื่องการใช้งานเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม
เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องมาระบายอากาศหรือว่าดูดอากาศอะไรอีกแล้วแต่นี่เป็นดีไซน์นะ
ถูกต้องครับ ครับผม
นี่ดูโอ้โหมาแบบนี้ โลโก้แบบนี้เท่ว่ะดูแล้วและนี่คือในส่วนของล้อแม็กของเจ้า Mini SE ตัวนี้
ครับผม
นะครับยังคงเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยครับ
ซีรีส์ยางเหมือนเดิมนะใช้ฮันคุกเหมือนเดิมลายเกล็ดพญานาคเหมือนเดิมแต่เนี่ยในเมืองนอกเขานิยมมากนะลายนี้ นะครับลายนี้เนี่ยโหได้รับความนิยมอย่างสูงเลยเฮ้ยโอเคตัวนี้ซุ้มล้อเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
นี่มี S ตัวเหลืองๆมาด้วยโหแบชนี่สวยว่ะนี่เขาดีไซน์ใหม่ด้วยนี่ใช่ปะ
ดีไซน์ใหม่ใช่แล้วครับ
ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นสีเหลือง
เหมือนเดิม
มันก็ match อยู่กับลายล้อแม็กด้วยเนาะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อม Cruise Control
ครับผม
ปกติยังไม่ได้เป็น Adaptive ตัวนี้ Blind Spot มีมาให้ไหม
Blind Spot ไม่มีครับผม
ใจร้ายอ่ะ Blind Spot ไม่มีนะครับแต่ในเรื่องของดีไซน์เราให้เขานะเพราะตัวนี้เนี่ยมันมีความเป็นเขาเรียกอะไรนะยัว มินิยัว
ใช่ครับผม
คืออะไรครับ
มินิยัวคือมันจะเป็นงานเหมือนกับงาน handmade ของมินิเราเป็นงาน handmade แล้วก็ใช้เกรดที่เป็นแบบดี
อ๋อ เกรด top
ถูกต้องครับผม
ใส่มาในเจ้าตัว SE ตัวนี้
ใส่ให้แล้วครับผม
โอ้นี่อย่างนี้ครับท่านผู้ชมนี่ มีแบชตัวนี้ด้วยมินิยัวอยู่นี่ด้วยและมันดีไซน์ข้างในด้วยอย่างเมื่อกี้น้องช้างก็บอกนะครับเบาะเบอร์ต่างๆเป็นมินิยัว
ถูกต้องครับ
นะครับซึ่งมีความแตกต่างและดูหรูหรามากกว่ารุ่นเดิมด้วยเพราะในเจ้า Mini LCI ที่เปิดตัวมาเมื่อวานนี้นะครับเขาเปิดตัวทางออนไลน์กันเนี่ยเมื่อวานนี้แต่วันนี้เรามาดูตัวจริงแต่เรามาดูตัวจริงในตัว BEV หรือว่าตัวรถไฟฟ้าถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเดี๋ยวโอกาสหน้า autolifethailand.tv จะพาไปชมนะครับแต่วันนี้มาดูในโฉม LCI ที่เป็นรถไฟฟ้าครับ Millennium เอามาจัดที่งาน Back on Track นะราคาดีนะราคาเดิมอ่ะแต่คุณได้อะไรอีกเพียบเลยเดี๋ยวจะไปไล่ในรายละเอียดกันครับข้างนอกนี่ก็สวยนะเดี๋ยวข้างในเยอะกว่านี้อีกครับอ่ะไล่มาดูครับนี่ตัวนี้ด้านหลังนี่เหมือนเดิมใช่ไหมครับคุณช้าง
ข้างหลังเหมือนเดิมเลยครับ
อ๋อก็คือมีสัญลักษณ์นี่นะนี่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าของมินินี่ตัว E นี่ตัวนี้นี่สวยๆ electric ตรงนี้ คือทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ พื้นที่ไม่ได้มากมายอยู่แล้วเพราะว่าต้องใช้พื้นที่ด้านล่างของตัวรถเนี่ยวางแบตเตอรี่
ถูกต้อง
ทำให้หลุมของเขาไม่ได้ใหญ่มากมายแต่ก็ใช้งานได้แหละ แบตเตอรี่ยังคงเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม
เสียดายจริงๆนะตอนแรก LCI ที่เขาเปิดตัวมาผมหวังว่าแบตเตอรี่เขาจะใหญ่มากขึ้นแต่มันขับสนุกจริงๆตัวนี้ยอมรับในเรื่องการขับแต่เรื่องการใช้งานก็เน้นในเมืองเป็นหลักดีกว่า
ถูกต้องครับ
น้องช้างอยากน้องช้างพาพี่ดูข้างในดีกว่าเพราะช้างบอกว่าภายในของเจ้า Mini Cooper SE ตัวโมเดล 2021 เนี่ย มันแตกต่างจากเดิมเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เชิญเลยครับช้างครับเชิญเลยครับท่านผู้ชมครับตามช้างไปเลย
จะเลย
และให้น้องช้างเข้าไปนั่งข้างในก่อนนะของผมเนี่ยรอนั่งข้างในตอนขับดีกว่าตอนนี้แนะนำเนี่ยให้ช้างดีกว่าจะ โอ้โหดูดิ Mini Cooper S ลายผ้าลายอะไรต่ออะไรที่เป็นแผ่นรองยังเป็นมินิยัวเลยนะคือเขาทำมาเฉพาะมากๆสวยดีอ่ะสวยดีนะคือตัวนี้ดูแล้วมันเป็นเอกลักษณ์เนาะดูแล้วเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยเบาะเบาะนี่ก็เป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ เป็นพิเศษครับผมเป็นเบาะยัวเหมือนกันสังเกตจากโลโก้แล้วก็ตรงพนักพิงผมได้ นี่
เฮ้ย
ถ้าเรามองจากข้างนอกเข้ามาจะสวยมากนี้เป็นยูเนียนแจ็ค
เป็นธงลายธงนะครับลายธงอังกฤษนะครับอ๋อ
ครับผมแล้วก็เรื่องของดีไซน์พวงมาลัยจะเป็นดีไซน์แบบใหม่แล้วครับผม
นี่ท่านผู้ชมดีไซน์พวงมาลัยสวยมากนะเพราะนี่เป็นดีไซน์เป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะนี่ไม่ใช่แบบเก่านะตัวแป้นนี่ก็ใหญ่ขึ้น ตัว dash ต่างๆนี่ดูดีมากเฮ้ยมีธงด้วยเหรอ
มีครับผม
เฮ้ยสวยว่ะ
อันนี้ก็หนังเป็นหนังทำมาจาก Nappa เหมือนกันตัวนี้
หนังนะป้าโอ้โห
ครับผม
งามมากนั่งสบายนะตัวนี้นั่งสบายมากๆเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะ
ใช่แล้วครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon แล้วดูนี่พอเปิดมาเป็นหน้าจอดิจิตอลคู่เลยอย่างหน้าจอนะครับเนี่ยน้องช้างได้สตาร์ทให้เราเห็นแล้วนะนี่คือสตาร์ทนะมันเป็นไฟฟ้าไม่มีไอเสียไม่มีอะไรเลยนี่คือ Zero Emission มากๆเกี่ยวกับในเรื่องสิ่งแวดล้อมดีมากๆนะครับดูหน้าจอเป็นดิจิตอล 100% และภายในหน้าจอเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นโดยคร่าวๆเนี่ยจะนึกว่าเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วมันซ่อนอะไรไว้เยอะมากๆมีอะไรบ้างครับที่เปลี่ยนแปลงไป
ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของไฟ ambient light ที่เพิ่มตรงมาหลายจุดอยู่ครับผมตรงนี้เลยใต้แผงแดชบอร์ดตรงนี้
ครับ
ยาวๆไปถึงตรงขอบประตูก็เช่นกันพี่เต้ย
เออว่ะ เออนี่มีซ่อนอยู่นี่ด้วยนี่ว่ะ
ใช่ครับผม
เออไฟ ambient light ใช่ใช่ใช่เพราะที่เขาบอกมาเขาบอกว่ามีไฟ ambient light ที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับผม
แต่ยังไม่สามารถเปลี่ยนได้64เฉดสีอะไรยังไม่ได้นะ
ยังครับผมได้12สีเหมือนเดิม
12 สีเหมือนเดิมแต่ก็โอเคนะผมยังไม่เคยเห็นใครใช้ ambient light ครบ64เฉดสีนะ <laughs> จะว่างมากเกินไปนะนั่นแหละแต่นี่12เฉดสีนี่ก็โอเคมากๆและที่ผมชอบนะนี่ dashboard ลายเนี่ยแผงนี่ก็เปลี่ยนนะตัวกรอบของช่องแอร์ลายดีไซน์เขามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เยอะมากพวงมาลัยเข้ามาชัดเจนพวงมาลัยดีไซน์ใหม่แดชบอร์ดด้านหน้าลายใหม่นะครับตัว vent แอร์เนี่ยใช่ไหมครับตัวนี้ก็เปลี่ยน
ครับผม
โอ้โหสุดยอดอ่ะ สวยมากๆ OS ก็เปลี่ยนด้วยระบบปฏิบัติการ
ยังเหมือนเดิมอยู่
ระบบปฏิบัติการเหมือนเดิมแต่แอปพลิเคชันมีมากขึ้นหรือเปล่า
เหมือนเดิมครับผม จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาบางอย่าง
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่คร่าวๆ
อย่าง อย่างเช่นก็คือตรงนี้เราสามารถเหมือนกับ customize หน้าจอเองได้
เอา widget เราใส่
ใช่ครับ
widget เองเข้าไปได้อ๋อโอเค
ถูกต้องครับผมเราก็จะมีในโหมดเหมือนกับเป็นโหมดสปอร์ตโหมดเล้าขึ้นมาเป็น
โหมด Lounge มันเห็นบอกมีสองโหมดใช่มันเปลี่ยนแสงสีอะไรในนี้ปะ
ใช่เป็นเหมือนกับเป็นแสง background ข้างหลังเราอย่างนี้ผมอยู่ที่โหมด lounge ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นโหมดที่เป็นโหมดสปอร์ต ผมก็ไปที่ setting แล้วก็ไปที่display แล้วไปที่ color scheme นี้
เห็นเขาคุยนะคุยหนาอยู่ว่ามีสองโหมด
<laughs>
ไหนดูหน่อยซิ
นี่เห็นไหมครับ
เป็นสีแดง
background จะเป็นสีดำหมดแล้ว
อ๋อโอเค
นี่ครับผม
คือโหมด Lounge นะครับในตามข้อมูลที่ให้มาบอกว่าทางมินิบอกว่าพอใช้โหมด Lounge เราจะรู้สึกผ่อนคลาย
ถูกต้องครับ
เหมือนกับแบบสบายๆขับกลางคืนใช้โหมด Lounge มันก็จะผ่อนคลายแต่พอคุณใส่โหมดสปอร์ตเข้าไปมันก็จะรู้สึกกระฉับกระเฉงคึกคักแล้วแต่สไตล์การใช้งาน
ใช่ครับผม
แต่ถ้าโหมดสปอร์ตคุณขับหนักหน่วงหนักแน่นตามโหมดไฟมันก็ลดลงไปด้วยนะอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้นะทางมินิเองเขาก็มีแคมเปญด้วยนะหนึ่งในแคมเปญที่เขาให้มาในช่วงเปิดตัวนี้นะครับก็คือแถม wall charge ด้วยนะครับมีผ่อน 9,900 บาทด้วยนะในปีแรก ดาว 0% ก็มีดาว 30% ก็มีแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ แล้วแต่สิ่งที่ลูกค้าต้องการดีกว่า เพราะมินิบอกว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาเป็นเจ้าของได้ง่ายมากขึ้น เป็นเจ้าของด้วยความสบายใจมากขึ้น ดอกเบี้ยต่ำเขาก็มีนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่าลองมาคุยนะครับ อันนี้คือที่มินิทั่วประเทศนะ ไม่จำเป็นจะต้องมาที่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างเดียว อันนี้คือในแคมเปญรวม แต่ถ้าคุณมาที่งาน Back on Track เนี่ยของ Millennium Auto นะครับเขาก็จะมีแคมเปญพิเศษขึ้นมาเหมือนกัน อันนี้ก็ลองมาคุยกันนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ราชประสงค์ที่นี่นะ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 30 มิถุนายนนี้ น้องช้างรออธิบายอยู่นะ สวยๆ แบบนี้ สูงๆ แบบนี้ ดูสิสูงแบบน้องช้างเนี่ย ตอนยืนกับผมเนี่ยสูงปี๊ดเลย เข้ามานั่งในนี้ยังได้เลยอ่ะ ห้องโดยสารมันกว้างนะ แล้วมันสวยมากๆ วันนี้เราเป็นการแนะนำกันแบบคร่าวๆ เพราะเรายังต้องเอาไปลองขับกันอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากรู้เหมือนกัน LCI เนี่ยขับจะแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับ แต่ไม่รู้เขาจะให้ขับป่ะนะ ขับครั้งที่แล้วก็ว่าเขาซะเยอะเชียว <laughs> ไปครับเชิญครับน้องช้าง เดี๋ยวผมขอลองเข้าไปนั่งหน่อยสิ
ได้เลยครับ
ในความดีไซน์ของเขา ตรงนี้คือที่ชาร์จ นะครับอยู่ฝั่งขวานี้ ชาร์จใช้เวลาเท่าไหร่ครับช้าง เวลาชาร์จ
เรื่องการชาร์จใช่ไหมครับ ก็คันนี้ของเขาจะรับไฟ AC ได้สูงสุด 11 กิโลวัตต์
11 กิโลวัตต์โอเค
ครับผม แบตเตอรี่เขาจะเป็น 32.64 ก็ชาร์จจาก
ก็ 5
0 ถึง 100 ก็ประมาณสักประมาณ 3 ชั่วโมงครับ
3-4 ชั่วโมง อันนี้คือ0%นะ
ครับผม จาก 0%ครับผมถ้าเกิดเป็น DC ชาร์จหรือว่าเป็น fast charge นี่คือของเราจะชาร์จตั้งแต่ 10 ถึง 80 ภายในเวลาประมาณ 40 นาทีครับ
40 นาทีโอ้เร็วมากถ้าเป็น fast charge นะเร็วมากแต่จริงๆนะอยากอย่างเดียวตัวนี้ราคาดีมากแล้วนะ
เร็วมาก ใช่ครับผม
ราคาเขาดีมากๆแล้ว 2.29 ล้าน ขออย่างเดียวไฟให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อย ดูรุ่นพี่เขาเนี่ย BM iX 3 BM iX อ่ะวิ่ง 600 โลโหพอมาเป็นมินิวิ่ง 200เฮ้ย เข้ามาในนี้นะ นี่เปิดแอร์อยู่ด้วยนะ นี่คือเปิดแอร์หมดเลย คือต้องยอมรับว่าเขาค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ ลงตัวมากผมชอบนะความเป็นรถไฟฟ้านี่ผมบอกได้เลยว่ารถคันต่อๆไปของผมเนี่ยออกมาในโทนรถไฟฟ้าอยู่แล้ว เราจะไม่กลับไปเครื่อง ICE หรือว่าเครื่องเทอร์โบอะไรแล้วนะครับ และยิ่งมีแคมเปญมาแบบนี้นะ 0% ดาวน์ 0ผ่อน 9,900 ปีแรกนะ ปี 2 ไม่รู้โดนไป 20,000 ฝาเปล่าไม่รู้นะ แต่ปีแรกอะ 9,900 แน่ๆมันทำให้เรากล้าตัดสินใจมากขึ้น เพราะทางมินิเขาบอกแล้วครับว่าในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้เขาเข้าใจในช่วงปีแรกนะครับที่ยังอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยมีภาระกับรถเยอะเขาก็เลยเรียกว่า soft หน่อยในเรื่องของค่าใช้จ่ายปีแรกนะแต่จริงๆ อยากขายเขาอยากขายอ่ะผมเลยอยากซื้อเลยเนี่ยแคมเปญอย่างเงี้ยสวยว่ะสวยป่ะนี่คือเจ้า Mini SE นะครับในตัว LCI ใหม่นะครับไม่ได้หมดแค่นี้เขายังมี BMW นะครับเพราะความเป็นมิลเลนเนียมแน่นอนครับ BMW มอเตอร์ราดและมินิอยู่ในเครือเดียวกันหมด อยู่ตรงลิฟต์แก้วครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ เขาบอกตรงนู้นเนี่ย M ทั้งนั้นแต่เป็น M Sport นะ ไม่ใช่รถ M นะครับไม่ใช่ BMM นะไปเดี๋ยวเราตามไปดูครับ วันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
น้องช้างมากนะครับ
ยินดีครับ
อยากรู้เกี่ยวกับมินิมาเจอช้างได้ที่นี่ครับ ประจำอยู่ตรงนี้
แน่นอนครับ
สุดยอดครับ เราไป BMW ต่อครับผม
สวัสดีครับ
และเมื่อสักครู่นะครับเราไปชมเจ้ามินิแล้วนะครับ และเรากำลังเดินมาที่บริเวณลิฟต์แก้วนะครับ เพื่อมาเจอกับกิจกรรม Back on Track ของ Millennium Auto นะครับ และรถ 2 คันนี้นะครับ คือพระเอกของ BMW ประเทศไทยเลยนะ เจ้าซีรีส์ 2 และ X1 คือรถที่ขายดีที่สุดของ BMW ในวันนี้ น่าเสียดายที่ตอนที่เรามาทำนะครับ เจ้าซีรีส์ 2 ในรุ่น CKD ที่มีราคาค่าตัวที่1.99 ล้านเนี่ยยังไม่ได้นำมาโชว์ แต่ตัวนี้เป็น 220i Grand Coupe M Sport นะ ตัวนี้2ล้าน2แต่ถ้าเป็นตัว CKD เหลือ1.99 ล้านตัวนั้นยังไม่ได้มาโชว์ แต่แฟนๆ ตามมาได้นะครับ เพราะเขาจะนำมาโชว์ภายในสัปดาห์นี้ ตัวนั้นเนี่ย1.9 ล้านหายชุดแต่ง M หายไป แต่ทุกอย่างเหมือนเดิมเครื่องยนต์ใช้ตัวเดียวกัน มีแค่อุปกรณ์ตกแต่งเท่านั้นแหละที่ขาดหายไปนะครับ และนี่คือ X1 นี่คือรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นของ BMW ประเทศไทยนะครับ แล้วดูแคมเปญเขาสิ และเจ้า X1 เนี่ยนะครับ ดาวน์ 0%ขับฟรีปีนี้จ่ายปีหน้านะ เนี่ยจ่ายดาวน์ปีหน้าแล้วดู Payment Year 17,990 ต่อเดือน โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับแคมเปญของทาง Millennium Auto นะครับ กับกิจกรรม Back on Track นะ ให้มาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ มีฟรีบัตรกำนัล 20,000 บาทนะครับ มีดาวน์ 0%มาคุยในรายละเอียดกับที่ปรึกษาการขายของ Millennium Auto ได้นะครับ แล้วรถที่นำมาโชว์เนี่ยครับ X1 Series 2 Series 3 เจ้าตมุกโต 430 Coupe M Sport Series 5 และ X3 ครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับ ที่นี่ครับ ลานกิจกรรมบริเวณลิฟต์แก้วที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ คุณได้เจอกับรถที่คุณอาจจะชอบใจ แต่แน่นอนครับ คุณจะได้พบกับนอกจากรถแล้วนะครับ คุณจะได้พบกับแคมเปญของ Millennium Auto ที่อยู่ on top ของแคมเปญกลาง BMW ครับ วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ครับ กับกิจกรรม Back on Track ของ Millennium Auto ครับ วันนี้ autolifethailand.tv ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมครับ และอีกไม่นานครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปลองขับเจ้า Mini SE Model Year นี้ครับผม ไปดูซิว่าจะขับสนุกสนานมากน้อยแค่ไหน รวมถึงเจ้า 220i ตัวที่เป็น CKD บ้านเราด้วยครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ